Fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม War Boxes Tanks Online นั่นเองสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นรถถังนั่นเองนะครับผมเกมนี้นะครับเราต้องทำการเข้าไปต่อสู้กับพวกศัตรูแล้วก็ทำลายฐานศัตรูให้ได้เพื่อให้ได้ชัยชนะมานั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยโอเคครับนี่ก็คือรถถังของเราดูสิครับจะเห็นว่าสีสันเหมือนไอรอนแมน <laughs> เราสามารถปรับแต่งรถถังของเราได้หรือเปล่าดูสิโอ้เราสามารถซื้อรถถังได้ด้วยนี่คืออะไรเอ่ย R38 ไหนลองดูสิ ซื้อเลยครับรถถังแต่ละคันนี่รู้สึกว่าจะมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นคันนี้ความเร็ว155 Armor 150 อันนี้ล่ะ Armor 180ความเร็ว120แสดงว่ารถถังคันสีส้มนี่เคลื่อนที่เร็วกว่านะครับแต่ว่าเกราะนี่จะน้อยกว่าแต่ว่าตอนนี้เราขอลองเป็นรถถังคันแรกก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ลุยกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมนี่ก็คือวิธีการสอนเล่นไป ลุยเลยนี่ก็คือรถถังของเราสวัสดีจ้ะ นี่คืออะไรเอ่ยกระสุนพิเศษกันเหรอโอ้กระสุน missile 60จะสังเกตได้ว่าตัวเรานะครับจะอยู่ในแผนที่ตรงนี้ เฮ้ยศัตรู เจอ missile หน่อยทางนี้ทางนี้นั่นแหละโอ้โหโอ้โหเอาเฮ้ยมันแหลกมันแหลกเหมือนจะเห็นศัตรูอยู่แถวนี้แกตาย เรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โหโอ้ยตัวนี้เกราะหนามากแต่ว่าเราเก็บกระสุนพิเศษมานะครับมันก็เลยโหดร้ายมากฐานศัตรูรู้สึกว่าจะอยู่ด้านบนตอนนี้เราขอเก็บ กระสุนพิเศษก่อนเป็นกระสุน shotgun ใช่ไหม ดูสิครับ ยิงกระจายเหยียบแกะด้วย <laughs> สำหรับเกมนี้เราสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะ ดูสิครับโอ้โห แหมสุดยอดเอาละเฮ้ยเก็บเงินเก็บเงินก่อน ไว้ไปซื้อรถถังเฮ้ย อะไรของแกฮะ เป็นไงกระสุน shotgun โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้ๆนี่อย่างโหด อะไรจะมาช่วยเพื่อนเหรอจะมาช่วยเพื่อนเหรอไม่ทันช่วยเก็บเลือดก่อน <laughs> เจอกระสุนพิเศษของเราโอ้นี่คืออะไรเหมือนจะเป็นกระสุน sniper นะครับ ฐานศัตรูอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยอยู่ด้านบนแหมเรามองในแผนที่ผิดโอ้ เผยยิงปืนลั่นเฮ้ยสุดยอดเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับกระสุนนี้จะแรงแค่ไหนโอ้โห อีกทีนึงอีกทีนึงเละเละพูดได้เลยว่าโหดจริงๆมาทำลายฐานศัตรูปึ๊บเอ้ย อะไรอะไรอุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดใจเย็นใจเย็นเอ้ย ยิงแล้วถอยครับผมยิงแล้วถอยปรับ ปรับมันค้างเหรอไม่เห็นแล้วว่าฉันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาตกใจ ยิง ได้เงินได้เงินปับยิงเข้าไป เรียบร้อยครับผมกำลังจะตายแล้วครับ เอ้ยศัตรู อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ขอเก็บเลือดก่อนโอเคเป็นอมตะแล้วครับ หันมายิงหันมายิง เป็นไงล่ะโอ้ยเพื่อนมันยิงมาเป็น missile เลยเว้ยตอนนี้ก็มีกล่องพิเศษอยู่ด้านล่าง กระสุน shotgun อีกแล้ว โอเคครับผม นี่เอาดิ โอ้ใจเย็นใจเย็น ยิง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  จ่อเลยครับผม นี่บอตตี้บอตตี้ บอตตี้ยิงเพื่อนฉันเหรอฮะ ยิงเพื่อนฉันเหรอ โอ้ยโอ้โหตายเลย โอเคครับเกิดใหม่แล้วดูสิครับกระสุนยังอยู่เหมือนเดิมตอนนี้ก็ฐานของเรายังปลอดภัยดีนะครับกระสุน shotgun นี่บอกได้เลยว่าใกล้ๆมีปัญหาแน่นอนเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะเฮ้ยโอ้ เรียบร้อยฐานศัตรูเละเทะ victory โอ้โหเราฆ่าไป9ตาย1ได้เงินมาประมาณ53บาทนะครับโอเคครับผมเราสามารถอัปเกรดรถถังได้ด้วยนะตอนนี้ก็ทำการซื้อสล็อตเพิ่ม เราสามารถใส่รถถังได้อีกคันหนึ่งโอเค เรามาเปลี่ยนเป็นคันไหนดีเอ่ยคันที่เราซื้อไว้เมื่อกี้นี่เลยครับ มีความเร็วที่ช้าแต่ว่ามีเกราะที่หนาแน่นใส่เข้าไปไหนดูสิ โอ้ เป็นรถถังสีฟ้าที่สวยงามจริงนะครับผมดูซิว่าเราสามารถติดตั้งอะไรเสริมเข้าไปได้ลองอัปเกรดดูดีกว่าอัปเกรดโล่ใช้ประมาณ 5C กันเหรอบวกโล่เข้าไปใช้เวลาอัปเกรดประมาณ20วินะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เกราะก็มากขึ้นแล้วนะครับอัปเกรด damage โอเค damage เป็น29แล้วครับตอนนี้ก็กลับไปลุยกันเลยดีกว่า battle กันเลยรู้สึกว่าเจ้ารถถังคันนี้ กระสุนจะเป็นกระสุนพิเศษนะครับเฮ้ย กระสุนปืนกลเอ้ยโอ้โหอย่างโหด <laughs> เฮ้ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้รถคันไหนศัตรูอยู่ไหนเอ่ย โอเคครับเราต้องมองหาให้ดีแกอยู่นี่กันเหรอทำไรทำลายฐานฉันเหรอ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยิงยิง นั่นแหละครับสายจุกสายจุกเกือบตายเปลี่ยนกระสุนเอาเป็นกระสุนปืนกล แล้วก็เดินทางครับผมอยู่อีกไกลเอ้า ฐานระเบิดแล้วเหรอเพิ่งเล่นเอง <laughs> Victory อะไรวะจบอย่างว่องไวจริงๆยังไม่ทันจะได้เล่นเลยเนี่ยปะโถเอาไหมโอเคครับ เริ่มมาเพื่อนแย่งฉันเก็บกระสุนอีกแล้วนี่คือกล่องอะไรเอ่ยกล่องปริศนา นี่ได้โล่ด้วยเป็นไอเทมพิเศษ เอ้ยเจอศัตรู ยิงยิงโอ้โหหมา3ตัวแล้วครับหมา3ตัวเลยเป็นไงเฮ้ยมันจะเอาเว้ยมันจะเอา คูณ2คูณ2เป็นไงล่ะบึบเรียบร้อยโอ้โหแม่เก็บอย่างโหดเราเก็บเกลี้ยงเลยครับเมื่อกี้ต่อไปก็เอาโล่ดีกว่า ปรึ๊บเราจะมาใช้โล่กันนี่ครับผมเปิดโล่บาเรีย นี่ก็คือพลังคูณ2อีกแล้ว เราสามารถยิงได้แรงขึ้นโอ้ยตายก่อนปะโถเอ้ยรู้สึกว่าเวลาใช้คูณ2นี่หัวปืนใหญ่จะโตขึ้นมากนะครับเมื่อกี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยกระดิ่งระฆังกันเหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นกับระเบิดนะครับ เราจะวางไว้ตรงนี้ ปุ๊บ มาดิวะ มาดิวะโอ้ยตายก่อนเฮ้ยอย่ายิงฐานฉันเหรอ ยิงใหญ่เลยนะแก เราต้องรีบไปจัดการฐานศัตรูนะครับ คราวนี้พวกศัตรูมันไม่ใช่ขี้ไก่มาอีกแล้วเพื่อนสกัดไว้หน่อยสกัดไว้หน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า โอ้โหมันสู้มันสู้มันสู้อย่างโหดมันสู้อย่างกระสุนหมด ตายโอ้โหต้องกลับมาใช้รถถังคันเดิมแม่มีแบบนี้ด้วยได้เวลาใช้ปืนช็อตกันแล้วครับผมเฮ้ยใกล้ๆใกล้ๆแบบนี้ใกล้ๆแบบนี้โดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิ เอาดิ โอ้ยเฮ้ยจอขนาดนี้จอขนาดนี้ตายเลยปะโอ้โหยังอึด ยังอึดเอ้ยโอ้โหใช้โล่มันใช้โล่ยาไม่ใช่โอ้โห เพื่อนตายเพื่อนตาย ยิงยิง ยิงนั่นแหละได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยไปทำลายฐานกันดีกว่า เก็บเลือดเลือดเต็ม เอ้า ไม่ ฐานฉันระเบิด <laughs> โคตรแย่เลยครับ แพ้ปุ๊บได้เงินน้อยทันทีปัดโธ่เดี๋ยวคราวนี้เรามาเปลี่ยนรถถังคันใหม่กันดีกว่า เราจะมาซื้อคันไหนกันดีรู้สึกว่าเงินจะไม่พอนะสงสัยต้องไปเก็บตังค์กันสักเล็กน้อยนะครับผมโอเคครับแหมตอนนี้ก็แอบไปเก็บตังค์มาเล็กน้อยนะครับมีประมาณ617 บาทเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะซื้อรถถังคันไหนดีซึ่งก็ตรงนี้จะเป็นรถถังเลเวล 1-3 ก็ราคาประมาณ500 บาทนะครับอันนี้1,000เลยเหรอ T2 เดี๋ยวเราลองดูรถถังเลเวล 4-6 ดีกว่าปึ๊บโอ้โห เป็นรถถังที่เฮ้ยมีเรือมาด้วย <laughs> เดวี่โจนต่อไปก็เลเวล 7-10 ทำไมมองไม่เห็นรูปท่าทางจะโหดร้ายน่าดูนะครับโอเค รถถังที่เราจะมาซื้อนะครับอันนี้ speed 89 armor เยอะมาก อันนี้ล่ะ speed เท่านี้ armor 400โอ้โห ทำไมมันหนาแน่นขนาดนี้โอเคครับเราจะเอาสายถึกเพราะฉะนั้นเราจะซื้อคันนี้เลยมาซื้อเลยครับ อย่างโหดโอ้โห ดูสิครับรูปร่างที่แข็งแกร่งอย่างนี้โอ้โหเริ่มมาก็ damage คูณ2แล้วครับเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเธอ ทำอะไรฮะ ทำอะไรฐานฉันแก โดนไปดิฮะโดนไปดิเป็นไง เละหมดเละหมดศัตรูอยู่ด้านหน้าตัวหนึ่ง เฮ้ย อะไรอะไร damage ก็ใช่ย่อยนะเนี่ย50 50เละไปสิ โอเคครับเปลี่ยนมาใช้ shotgun ฉันมาจัดการพวกแกแล้วโอ้โหใครยิง missile มาวะ ฮะใจเย็นนะพวก นี่เลยครับ มา เป็นไงเอ้ยเละเละเละ เฮ้ยจะหนีไปไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่หลบจุกหลบจุกหลบจุกเหรอจ้าหลบจุกนะเก็บกระสุนมาที่ฐานของศัตรูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกศัตรูมัน เละเละนี่ ได้เวลายิงฐานตอนนี้ต้องร่วมมือกันทำลายฐานศัตรูนั่นแหละเพื่อนโอ้โหรถถังของเพื่อนที่โคตรเท่ยิงเลยครับ ปาบ ไม่ธรรมดาเฮ้ยศัตรูมาด้านหลัง เอ้ยจะตายแล้วเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดมา victory โอเคครับก็เกมนี้เป็นเกมที่เรียกได้ว่าสนุกสนานจริงๆนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อรับชมด้วยครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ